ไม่สะใจ
1 2 3 Aura พร้อม
เอาตบมือ Aura หน่อยครับ แสดงได้เร็ว เร็ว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  สาธิตให้เห็นว่าเป็นวิธีการสอนแบบไหนนะใช้วิธีการจัดการกับเด็กแบบไหน นะเมื่อเด็กมีพฤติกรรมแบบนี้เราทำอย่างไรบ้าง เริ่ม
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนนะคะ
เอาเลยฮะอย่าให้ขาดช่วงนะครับอย่าให้ขาดช่วงเริ่มเลยครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเยี่ยมเพื่อนๆที่ห้องเรียนร่วมนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ
ไปเลยครับ
เอ๊ะจะ
เงียบ
เสียงเงียบแสดงว่าเด็กๆยังไม่พร้อมแน่เลย พร้อมหรือยังคะ
แสดงได้เหมือนมาก
เดี๋ยว เด็กๆถ้าวันนี้ยังไม่พร้อมก็ไม่ต้องไปเรียนกับเพื่อนๆนะคะ
เหมือนพอ
เด็กๆพร้อมเมื่อไหร่นะคะคุณครูก็จะได้พาไปหาเพื่อนๆนะคะ ถ้ายังไม่พร้อมก็จะให้นั่งอยู่อย่างนี้นะคะไม่ต้องออกไปข้างนอกเลยนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆเดี๋ยวเล่นของเล่นนะคะแจกของเล่นให้เด็กๆนะคะขยับเข้ามาต้องแบ่งกันนะคะ
อธิบายไปด้วยครับอธิบายว่ากำลังทำอะไรยังไง
ตอนนี้เด็กๆกำลัง เล่นของเล่นด้วยกันนะคะแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ โดยมีคุณครูช่วยดูนะคะ เด็กๆเริ่มสงบแล้วค่ะพร้อมที่จะไปเรียนแล้วใช่ไหมคะ คุณครูก็จะพาไปที่ห้องเรียนเรียนร่วมนะคะคุณครูคะพาเด็กๆไปได้แล้วค่ะเด็กๆทั้งหมดลุกยืนค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปหาเพื่อนๆนะคะ ค่ะ
จบแล้วใช่ไหมฮะ จบแล้วตบมือให้ก่อนนะครับ กลุ่ม Aura นะฮะกลุ่ม Aura